สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุกอยู่ที่บริษัท C&K Power Gen ที่นี่เลย ที่นี่นะคะเป็นบริษัทที่ให้เช่าจำหน่ายและซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือเครื่องปั่นไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้มุกจะพาไปชมนะคะ ว่าด้านในมีเครื่องปั่นไฟประเภทไหนบ้าง แล้วใช้สำหรับงานประเภทไหนบ้างนะคะ ตามมุกมาเลยค่ะ truck to hand dot com ตลาดซื้อขายรถบรรทุกเครื่องจักรก่อสร้าง เครื่องจักรเกษตรมือสอง และสินค้ามือสองอีกมากมาย แนะนำที่ truck to hand dot com ลงขายฟรี และตอนนี้นะคะ มุกยืนอยู่กับคุณจงกลค่ะ ผู้บริหารบริษัท C&K Power Gen จำกัด คุณจงกลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณมุกครับ
ค่ะ มุกอยากให้คุณจงกลนะคะ ช่วยแนะนำบริษัทแล้วก็บริการของทางบริษัทให้หน่อยอะค่ะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ผมจงกลศรีสายเอี่ยมนะครับ บริษัท C&K Power Gen นะครับ เป็นผู้บริหารของที่นี่นะครับ บริษัทก็ดำเนินการมากว่า สิบ ปีนะครับ ก็ด้านของงานซ่อมบำรุงเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็นำเข้าจำหน่ายเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับ แล้วก็มีเครื่องไว้ให้ลูกค้าเช่ากรณีที่เครื่องเสียแล้วเรามีให้ใช้ระหว่างการซ่อม หรือจะเป็นการเช่างาน shutdown งานก่อสร้างงานอีเวนต์ทั่วๆไปนะฮะ คือเรารองรับด้านของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยครบวงจรนะครับ ลูกค้าต้องการเช่าซื้อขาย turn ซ่อมนะครับ หรือเป็นการทดสอบทดสอบโหลดโหลดเทียมของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็มีบริการให้
ค่ะ
นะครับครบวงจรก็ดูแลตั้งแต่ขนาด ยี่สิบห้า เค วี ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เค วี ตามขีดความสามารถและศักยภาพของทีมงานเรา
แล้วบริษัทของคุณจงกลนะคะ ตั้งอยู่จังหวัดอะไรคะ
ของผมเนี่ยตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ลงจากทางด่วนใหม่กาญจนบุรีเนี่ยประมาณสองกิโลเนี่ยลงทางด่วนมาก็ถึงโรงงานเลย
ทางบริษัทของคุณจงกลนะคะ มีทั้งจำหน่ายแล้วก็ให้เช่าแล้วก็ซ่อมเลย
ครับ
มุกอยากให้คุณจงกลนะคะ พาเดินชมบริษัทหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ยินดีครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเช่าของเรานะฮะที่บางส่วนนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นยี่ห้อเดนโยนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อแอร์แมนแต่ที่ที่ใช้กันมากที่สุดก็เป็นยี่ห้อเดนโยซึ่งนำเข้าจากญี่ปุ่นเครื่องตัวนี้จะขนาด
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี นะครับ ส่วนมากเราจะเรียกกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี เพราะว่าระดับแรงดันไฟฟ้าและความถี่ที่ใช้บ้านเราเนี่ยรุ่นนี้เขาจะได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค วี ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์หรือ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ของเราจะมีเครื่องฮีโน่กับเครื่องมิตซูบิชิ เครื่องนี้ค่อนข้างที่จะปีใหม่ เราบริการให้เช่างานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตงาน shutdown งานอเนกประสงค์ครับเครื่องยี่ห้อเดนโยเนี่ยนะครับเพราะว่าเรื่องของระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆที่ค่อนข้างที่จะเสถียรมากที่สุด เราก็ให้เช่าเครื่องพร้อมสายไฟพร้อมขนส่งพร้อมติดตั้งนะครับลูกค้าอยากได้ระบบอัตโนมัติ ซึ่งเราก็ทำไปรองรับกระโจทย์ที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนนะฮะรายสัปดาห์หรือรายปีนะครับเรามีตอบโจทย์ให้ลูกค้าหมด ซึ่งจะมีด้วยกันหลายขนาดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยี่ห้อเดนโยนะครับ เป็นขนาดสามร้อย เค วี นะครับ เดนโย ดี ซี เอ สามร้อย อี เอส เค นะครับ เป็นตัวโฉม อี เอส เครื่องยนต์โคมัสุนะครับ เอส เอ หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นเครื่อง ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็เครื่องตัวเขาไม่ใหญ่มากนะฮะตัวเล็กแล้วก็ขุมพลังดี เป็นที่นิยมกันใช้แพร่หลายในงานอุตสาหกรรม งานเช่า หรืองานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตขนาดใหญ่นะฮะใช้ใช้ระบบตัวนี้ เพราะตัวนี้เดิมๆจากญี่ปุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เป็นตัว alternator หรือตัวไดนาโมแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับ
ตัวนี้ก็คือมีทั้งให้เช่าแล้วก็จำหน่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
คุณจงกลคะช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าสองตัวนี้ต่างกันยังไงบ้างคะ
สองเครื่องเนี่ยจะมี ห้าร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ตัวนี้เป็นเครื่อง Cummins เค ดี สิบเก้า จี สาม นะครับ เป็นเครื่องปั่นไฟโดยตรงเลยนะครับนะเป็นเครื่องสำรองมาก่อนแล้วเราก็รับซื้อจากลูกค้ามานะฮะลูกค้าก็เปลี่ยนขนาดอาจจะ turn ห้าร้อยมาซื้อพันไปอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มี ห้าร้อยหนึ่ง ตัวแล้วก็ตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลูกค้าเปลี่ยนขนาดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาจจะเล็กไปก็เปลี่ยนขนาดใหญ่ขึ้นก็ก็ turn ออกมา เครื่องพวกนี้เป็นเครื่อง standby มาก่อน ก็เขาอยู่ในห้องเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้ทำงานอะไรมากนะชั่วโมงเขาก็ไม่เยอะชั่วโมงตรงนี้สามสิบกว่าชั่วโมงเองนะ
อ๋อ น้อยมากเลย
อ่ะก็มือสองเนี่ยนิยามมันก็คือเจ้าของคนแรกอะซื้อมือหนึ่งป้ายแดงมามาจอดตั้งไว้ในห้องเพื่อ standby สำรองเวลาไฟดับนะ
ค่ะ
ไฟไม่ดับเขาก็ไม่ทำงานเขาจะทำงานทีอาจจะมีการเอ็กซ์ไซส์เครื่องทุกสัปดาห์
อืม
สัปดาห์หนึ่งอาจจะทำงานหนึ่งวันอาจจะครั้งหนึ่งสิบห้านาทีสิบนาทีเป็นการเอ็กซ์ไซส์เครื่องให้เครื่องพร้อมที่จะ run ระบบอัตโนมัติตลอดเวลาแค่นั้นเองนะฮะเครื่องพวกนี้ก็ใช้งานน้อยนะครับอะไหล่ทุกชิ้นส่วนเนี่ยเขา standard หมดของมือสองเราก็มี warranty อยู่นะเพราะว่าเรามีทีมช่างมีอะไรของเราเองนะฮะเรากล้า warranty เครื่องเลยว่าใช้งานได้ หนึ่งพัน ชั่วโมงหรือหนึ่งปีเพราะว่า เครื่องเราเนี่ยมีระบบ safety การทำงานนะฮะน้ำมันเครื่องความร้อนอะไรต่างๆที่มันผิดปกติเนี่ยเครื่องจะหยุดการทำงานฉะนั้นจะไม่เกิดความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ นะครับ
ค่ะ แล้วเครื่องตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับงานประเภทไหนคะ
เอ่อตัวนี้อุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่างเช่นเอ่อเป็นห้องเย็นขนาดใหญ่นะฮะลูกค้ากลุ่มแถวสมุทรสาครนครปฐมเนี่ยหรือสมุทรสงครามเนี่ยห้องเย็นที่มีมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ขนาดใหญ่ นะครับที่ที่จ่ายจ่ายเข้าระบบไปทดแทนหม้อแปลงกรณีเกิดไฟฟ้าดับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
นะครับก็เป็นแล้วก็โรงแรมขนาดใหญ่โรงแรมระดับห้าดาวที่ มีขนาดใหญ่ที่ต้องจ่ายเข้าไปนะครับถ้าเกิดไฟดับปุ๊บต้องจ่ายเข้าไปทดแทนทันทีเพราะโรงแรมระดับห้าดาวพวกนี้ต้องค่อนข้างที่นั่นนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็นพวกโรงแรมห้องเย็นโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่มี load ที่ไฟฟ้าดับไม่ได้ทำให้ process ในนั้นเขาเสียหายจะต้องมีการทำงานแบบต่อเนื่องไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตรงนี้ก็มีคัมมินมีอะไรหลายเครื่องนะเครื่องพวกนี้เป็นเครื่องที่เราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าได้พร้อมใช้งานเลยคือลูกค้าสามารถที่จะมาช็อปดูเครื่องได้เลยนะครับมีหลายขนาดมีตั้งแต่สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อยนะครับแนวนี้จะเป็นเครื่องขายทั้งหมดนะครับลูกค้าก่อนตัดสินใจมาดูเครื่องก่อนมา test เครื่องก่อนได้นะครับเครื่องเราแท้ๆเป็นเครื่อง Made in ยู เอส เอ ทั้งนั้นเลยนะครับเครื่องมีป้ายมี nameplate มีอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างที่จะครบเพราะว่ามันเป็นเครื่องใหม่เข้ามานะครับตัวนี้ก็มีมีหลายเครื่องด้วยกัน
ค่ะ พร้อมใช้งานเลย
นะครับเครื่องตรวจพร้อมใช้งานครับลูกค้า อนุมัติมาเนี่ยก็หนึ่งสองวันติดตั้งได้เลยครับ
ด้านหลังนี้เป็นส่วน
ของงานซ่อมใช่ลูกค้ามาซ่อมทั้งงานซ่อมในโรงงานแล้วก็
ส่วนของงานซ่อมใช่ไหมคะ
onsite อย่างเนี้ยที่โรงงานเราเงียบๆเนี่ยช่างเราออกไป onsite อย่างที่หน้างานเนี่ยเครื่องมันอยู่ชั้นใต้ดินเนี่ยอยู่ชั้น G อย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะเอาเครื่องออกมาได้ใช่ไหมเราก็ได้รับใบสั่งซื้อจากลูกค้าก็ดำเนินการอ่าถ้าเขามีเงื่อนไขเอาเครื่องสำรองแล้วเครื่องสำรองเราไปวายสายเข้าไปหาแล้วก็ส่งทีมช่างเข้าไป ไปแก้ไขทำข้างในเอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไปเอาพัดลมเอาอะไรต่างๆไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะออกมาได้เครื่องขนาดใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ต้องเอาช่างไป onsite ในนั้นก็ สองสาม คนต่อเคสงานซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเราซ่อมตั้งแต่เครื่องยนต์ซึ่งเป็นต้นกำลังนะครับเครื่องยนต์แล้วก็ตัวไดนาโมหรือ
ค่ะ
alternator แล้วก็ระบบควบคุมซ่อมกับทางเราเนี่ยลูกค้าหมดกังวล นะครับเรารับประกันงานซ่อมหนึ่งปี นะครับแล้วก็ระหว่างการซ่อมลูกค้าต้องการเครื่องสำรองไฟ ระหว่างการซ่อมนะฮะระหว่างที่เราซ่อมเราก็มีให้นะครับในส่วนตรงค่าใช้จ่ายอาจจะเหมารวมมาเลยทั้งงานซ่อมทั้งเครื่องสำรองไฟเนี่ย จบจ็อบไปเลยนะครับคือลูกค้าจะได้ไม่ต้องบานปลายเฮ้ยเดี๋ยวค่าเช่าเครื่องมันจะยาวนะฮะอะไรเงี้ยทำให้ลูกค้าไม่สามารถที่จะคุม
ค่ะ
budget กลมๆได้อย่างซ่อมกับผมห้าหมื่นพร้อมประกันพร้อมเครื่องสำรองไฟอะไรเงี้ยก็ budget กลมๆให้ลูกค้าไปเลยลูกค้าจะได้รู้เออฉันจ่ายห้าห้าหมื่นเนี่ยจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับก็ประมาณแบบนี้ครับลูกค้าหมดกังวลได้นะครับ
ถ้าใครสนใจบริการให้เช่าจำหน่ายหรือซ่อมเครื่องปั่นไฟนะคะ สามารถติดต่อที่บริษัท C&K Power Gen จำกัดที่ช่องทางด้านล่างได้เลย หรือสนใจจะเข้าไปชมสินค้าที่เว็บไซต์ Truck to Hand นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่บริษัท C&K Power Gen เช่นกันค่ะ ยังไงวันนี้มุกต้องขอขอบคุณคุณจงกลมากเลยนะคะ ที่มาแนะนำนะคะ บริษัทให้เราฟังแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆ มากมายเลย ขอบคุณคุณจงกลมากเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณมุกครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่านึกถึงเครื่องปั่นไฟนะคะ ให้มาที่บริษัท C&K Power Gen ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ